เปิดโมเมนต์ดินเนอร์เพื่อนแอฟนนกุล ร่วมเฟรม แฟนๆแห่แซวเลิกงานปุ๊บติดจรวดปั๊บ หลังจากได้แค่ส่องคอมเมนต์เขาหวานกัน ระหว่างแอฟทักษอรกับนนกุลชานนท์ฝ่ายชายปล่อยของถอดเสื้อโชว์ซิกแพคเจอแอฟคอมเมนต์มองบน ขณะที่แอฟโพสต์ร่วมเฟรมซุปตาร์สุดหล่อเกาหลีอีดงอุก งานนี้หนุ่มนนกุลก็เข้ามาคอมเมนต์อ้อนบอก ผมใส่เสื้อแล้วสีดำด้วยนะ เจอแอฟคอมเมนต์ตอบครั้งนี้อีดงอุก ครั้งหน้าเจอกงยูทำเอาเรียกเสียงกรี๊ดเสียงฟินจากแฟนๆ ล่าสุดโมเมนต์ที่แฟนๆ รอคอยอีก เมื่อมีเพื่อนเปิดภาพไปดินเนอร์ มีทั้งนางเอก แอนทองประสม เชอรี่เข็มอัปสร นัทมีเรียเป็นต้น ที่สำคัญงานนี้มีแอฟและนนกุลร่วมเฟรมด้วย พร้อมแคปชั่นว่า Thank you #พี่ป๊อปผู้ที่ไม่มี IG for the great dinner นะคะ Such a wonderful night with all the special people ค่ะ ซึ่งแอฟก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบด้วยว่าดีใจที่ได้เจอค่ะ ไว้นัดกันอีกนะคะพี่โอท่ามกลางแฟนๆ ขอบคุณภาพที่รอคอยกันรัวๆ แถมมีแซวด้วยอาทิกราบขอบพระคุณคุณเจ้าของ IG นะคะสำหรับโมเมนต์พระราชทาน บางคนเลิกงานก็ติดจรวดเลย หูยดีอะใจฟูเลย ต้องขอบคุณลีดองวุก เจอคนห่วงแฟนแล้วหนึ่ง จบงานติดจรวดไปเลยอะยิ้มกว้างเลยนะพ่อให้มันได้แบบนี้สิ สุดยอดน้องนนท์ของเจ๊เลิกงานปุ๊บติดจรวดไปหาปั๊บ โอ้ยเขิน เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ